สวัสดีครับเพื่อนทุกท่านครับวันนี้ผมอำพร พาเจริญ มารีวิวรถ แอล สามหกศูนย์แปด ให้พี่น้องได้รับชมหนึ่งคันครับตัวนี้เป็น แอล สามหกศูนย์แปด นะครับติดใบมีดดันดินหน้าใหม่เลยนะ ยางหน้าพอได้ยางหลังก็สวยเลยครับนะครับ ราคานี้ก็เอาไป สองแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทครับ สองแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทมีผ่านหน้าแล้วก็ผ่านหลังให้นะครับผ่านหลังไม่ได้ใส่มานะครับมันอยู่ด้านในมันเข้าไปไม่ได้นะครับรถมันแน่นนะครับยางหลังสวยเลยครับ สะดือก็มีรอยปั่นมั่งครับแต่ไม่มากเท่าไหร่นะ ครับ สองแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทส่งฟรีให้สามร้อยกิโลแรกมีค่าแนะนำให้ ห้าพัน บาทครับ ท่านใดสนใจก็โทรมาคุยกันได้เบอร์โทรก็ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม หก ห้า เก้า เจ็ดครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก ศูนย์ ห้า สอง สาม เจ็ดที่นี่ยังมีรถให้เลือกมากกว่าสองร้อยห้าสิบคันนะครับนะสตาร์ทแล้วขับดูครับสตาร์ทเลย ครับติดง่ายครับ หน้าไวครับเป็นใบมีดดันหน้าใหม่นะครับ ไปเลย สองแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทนะคันนี้ครับท่านใดสนใจโทรมาคุยกันได้ครับผม ยินดีต้อนรับทุกท่านครับถอยไป ถอยยาวไปครับเดินหน้ามาอีกรอบครับ ครับ สองแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทนะคันนี้ครับโอเคพอที่นี้แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ